คลิปนี้เกิดขึ้นเมื่อคืนมันมาดครับผมท่านผู้ชมคุณแม่บุญเรือนมาเว้าสู่ฟังครับผม เป็นเหตุบังเอิญพ้อกันครับผมเพิ่นว่าเจ้าที่เจ้าทาง เข้าไปหาหอดในเฮือน ยกหัวชูข้อขึ้นครับผมส่ายหัวไปส่ายหัวมาเพิ่นว่ามันมาให้โชคให้ลาภบ่พอเที่ยงว่าคันแนวนี้ลักษณะนี้บ้านเลขที่ต้องมาแล้วเนาะครับผมเนาะสามตัวจ้าๆละครับผมเป็นงูจงอางใหญ่ส่ายหัววุดวาดวุดวาดไปมาคุณแม่บุญเรือนว่าเคยฝันในลักษณะนี้แปลได้ตรงเป๊ะเลย เพราะคุณแม่บุญเรือนนี่เป็นคนหนึ่งที่บ่ค่อยมักเสี่ยงโชค แต่ว่าถ้าฝันล่ะ แปลได้ตรงเป๊ะๆเอาครับผมก่อนไปชมคลิปนี้กับกราบทักทายสบายดีเนาะครับผมเนาะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง สตาร์ด้า Channel ก่อนไปชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ไม่ได้เลื้อยเข้าบ้านเลยฝันว่ามาอยู่ที่มุ้งเนี่ยมาส่ายหัวอยู่อย่างเงี้ยเจ้าของก็จับจับจับทำไมไม่ถึงสักที
อ้าว แม่ไม่กลัวบ่
ในฝันเคิมๆนะ
ในฝันถ้าเป็นงูนี่ ผมนี่กลัว ถ้าเป็นความฝันก็กลัวนะ แต่ว่านี่เขามาส่ายหัวตัวใหญ่ไหม
ว่า อุ้ยงูเห่าแล้วมันก็บอกใหญ่นะ
โอ้
เคยเห็นเคยเห็น
ฝันเห็นงูงูงูหยัง
พูด
ตัวใหญ่ก็เห็น
คะ
แม่พูดมาหัวขนหัวผมลุกเลย
ได้ เอ้า เนี่ยเคยไปเลาะเก็บกระปูนี่จงอางชูหัวอะไรเนี่ยล็อกบ้านเนี่ย
<laughs> เอาจริงๆ โอ
เจ้าขอ้งไปหาปูมามาไว้ใส่เบ็ดนะ
ครับ เจอจริงๆไหมใช่ใช่ไหมตัวนี้
เจอจริงๆที่ไม่ได้โกหกนะถือถือปูครึ่งทางซี่นี่แทบจะทิ้งเลยนะอะไรเสียงน้ำจ้อแจ๊จ้อแจ๊ก็ว่าปลามันตกค้างเนาะ
อื ม ครับ
ก็ไปดูเพือกนั้นเขาก็ล้อมรั้วอยู่นั่นก็ไปดูไหนวะจ้อแจ๊ตรงไหนวะแงะขึ้นไปดูโนนมันส่ายอย่างเงี้ยเลยบอกทางใครทางมันเลย
อื
ได้ปลาช่อนค้างแห้งมาสิบตัวแทบจะทิ้งเลยนะปูก็ได้ครึ่งคุเลย
ม ของจริงก็เคยเจอ
จะกลับบ้านเคยกลับทางนี้นะ
อ
ทางบ้านยายนี่อย่างนี้นะหัวบ้านยายหยกนี่นะแล้วก็เลี้ยวนี่ก็เลยลงไปคลองน้ำนะ
ื ม อืม อืม
ที่อยู่มันอยู่นั่น
ครับ แต่ว่าฝันฝันที่ฝันเห็นงูนี่ ฝันได้กี่วันแล้วแม่
ได้สองวันแล้ว
ได้สองวัน แต่นี่เขาไปหาถึงถึงในมุ้งเลยใช่ไหมตัวตัวตัวใหญ่
ตัวใหญ่แล้วก็ต้องมาสาวไม่ได้สาวก็ไม่ถึงสักทีตอนนี้ห่วยลุกด้วยมาเรียกตาตาเขานอนอยู่ห้องข้างนอก
ครับ
ตาตาเมื่อกี้ค่อยจักค่อยจะหลับหรือค่อยจะอะไรเคิมเคิมเคิมนะวะ
อ๋อเป็นเคิม
งูบักยาวมันมันอะมันจุกจุกเนี่ยค่อยกระสาวใส่มันอยู่แต่กระสาวมาถึงจะเสือนะ
ๆอืม
กลัวอยู่ <laughs> เคยเห็นเคยเห็นแล้ว
กลัวอยู่ใช่ไหมแม่
มันเข้าไปในมุ้งเลยบ่ครับคุณแม่
บ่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 เข้าอยู่หัวนอน
อยู่หัวที่นอน
จ้ะ
งูอะไรครับ
งูเห่า
งูเห่า
จ้ะ
แต่ว่าแม่เคยฝันไหมแบบนี้นี่เคยฝันบ่อยไหม
อืม
เคยฝันเห็น
ไม่ไม่ไม่บ่อย
อ๋อ น่าจะเป็นเจ้าที่เนาะแม่เนาะ
เจ้าที่แล้วก็เลยไปใส่บาตร
อ๋อตื่นขึ้นมาเลยไปใส่บาตรเลย
อ่า
แล้วเขาเคยมีเคยเห็นเป็นตัวเขามาบอกเป็นเป็นตัวเลขเป็นอะไรไหม
ต้องตา
อ๋อตา
ตาเขาเขาฝันเขาเขาคิดเขาถือเมื่อแต่เราไม่ค่อยฝันไม่ได้เคยสนใจ
อื ม
นะ
ถ้าตีเป็นตัวเลขแม่คิดว่าน่าจะเป็นตัวไหน
งูเห่างูเห่ามันก็ห้าเนาะ
อ๋องูเป็นห้าใช่ไหมแม่
ห้าสิล่ะ
อืม
เอ้างูเห่า
เห่า เห่าเป็นห้า
บางทีก็ วันที่ดีก็ก็ไม่แทงแต่ก็ช่วงนั้นเนาะเมื่อเมื่อปีใหม่ปีที่แล้ว หมามันก็เจ็บท้องวิ่งแขกก็มาวิ่งเอ้ามันเป็นอะไรสินี่มันเจ็บท้องมันจะออกลูก
อืม
มันมันก็เลยออก
ครับ
ออกก็ออกห้าตัว เจ้าของก็ไปนั่งเฝ้าไปเช็ดให้มันเนาะมุดไปใต้ นั่งร้านเนี่ยไปเช็ดให้มันพอเช็ดเสร็จว่ามันหมดแล้วล่ะ
<laughs> ครับ
ตอนนี้พอเช้ามาเย็นมาอีก มืดมืด มาออกห้าได้เย็นมาแมวเจ็บท้องอีก เจ็บท้องออกลูกสี่ตัว
เลยเลยแม่เลยคิดว่าเป็นห้าสี่ มาจริงๆใช่ไหม
ห้าสี่ ห้ามาจริงๆเลยนี่อยู่บ้านนี่ถามเขายายสวยนี่ไม่ตัวแล้วอันนี้ตัวคนว่าเป็นนี่ถามมาสิ
โอ้โห เอาถ้าถ้างวดนี้ฝันเห็นงูยกหัวอย่างนี้มาส่ายหัวใส่นี่ถ้าเป็นห้าจะเป็นห้าห้าอะไรแม่
มันก็อาจจะเป็นห้าห้าก็ได้ค่ะ
ห้าห้าอ๋อเป็นเลขเลข เขาเรียกอะไรเลขตองเลข
มันก็เลยออกสี่ห้าไม่เห็นบอก
เลขเต๋า
ห้าหกแล้วครับ
ห้าหก
แมว
ครับ
เนาะ
แมวออกสี่สี่ตัวหมาออกห้า
อืมงวดนั้นก็ออกห้าสี่สี่ห้าจริงๆ
งูหางูหกเลย
มันมันมันเว้นอีกช่วงมันถึงมาออกอีกช่วงที่ลองซื้อน่ะมันไม่ออกพออีกอีกอีกเที่ยวหนึ่งมันถึงออก
ครับ อ๋อแต่งวดนี้แม่คิดว่าเป็นห้าห้าไม่ใช่ห้าหกบอก
ก็ไม่รู้
งูเห่า
มันก็อาจจะขึ้นตัว
ห้าหก
ขึ้นขึ้นลงลงเนาะ
มันเห่าเด้งูเห่าเห่าหาเห่าหก
งูเห่า ห้าหกอย่างนี้ก็สวยเลขสวยเนาะเลขเลขพี่เลขน้องเนาะ
ครับ
มันเอาแน่ไม่ได้หรอกเนาะความฝัน
มันก็ก็ยังว่าแหละความฝันแต่คุณแม่ก็เป็นคนหนึ่งที่เคยเคยตีตัวเลขให้แม่น
บางคนก็ฝันแม่นบางคนก็
อย่างหมาออกแมวออกเฉยๆไปจับใส่กันยังออกได้ห้าสี่
เลขบ้าน ก็ฝันฝันเกี่ยวกับเลขบ้านมันยังออก
นะ
มัน
ฝันเกี่ยวยังไงกับเลขบ้านแม่
ฝันว่าตาตาเร็วๆเข้า เขาเอาบ้านเราไปแล้วแล้วประตูหน้าบ้านเราได้เขาเอาเลขบ้านไปแล้วได้
เขาเอาป้ายบ้านเลขที่นี่ไปอ๋อ
คือเลขบ้านเราหายแล้วได้
ตัวไหนแม่บ้านเลขที่
<laughs> ตัวเดียวกับบ้านนี้เนี่ยแต่กลับกัน สอง
ตัวไหนครับ
อันนี้
สองสองสองหกแปดบอก
อันนี้ สองหกแปดอันนี้สองแปดหกอ๋
เออกลับกัน
สองหกแปดเอามาจดไว้
อ
บ้านหลังเดียวกันกลับกัน
งวดแต่หึงแล้ว
เพราะว่าเราฝันเห็นงู
มันก็ออกนะช่วงนั้นมันก็ออก
เราก็ฝันเห็นงูก็ฝันงูอยู่ในบ้านแมน
มันก็ออกนะ
มันไม่แน่นั่นเป็นบ้านเลขที่ก็ได้นะมันมาถึงบ้าน
ก็ยัง เวลาก็นั่นก็มาว่าก็ให้แต่ว่าใหญ่เราฟังกันจะแปลกัน
มันก็ไม่แน่นะแม่
<laughs> แต่เจ้าของบ่มักเล่นเลข
เพราะว่ามันเขาเข้ามาถึงบ้านมันก็น่าเป็นบ้านเลขที่ก็ได้นะ
เอาแต่เคยฝัน
ของแม่นั่นเป็นบ้านเลขที่สองหกแปด ใช่ไหม
กลับกันตัวตัวเดียวได้ของเจ้าของ
ของ อืม
สองหกแปด
คุณแม่อะไรนะนี่ขออนุญาตถามชื่อหน่อยแม่อะไรนี่
แม่บุญเรือนจ้ะ
แม่บุญเรือนอุ้ยชื่อเพราะๆเนาะ
ครับ
บุญเรือง
เหมือนคนโบราณเลย
ครับ
แม่แม่บุญเรือนหง
แม่บุญเรือน
บุญเรือน
สุวรรณ
ฮะ
หงสุวรรณ
หงสุวรรณครับ
โอ้หงสุวรรณ โอ้นามสกุลก็ดีเนาะ
อายุกี่ปีแล้วครับคุณแม่
เจ็ดสิบเอ็ด
อายุเจ็ดสิบเอ็ดครับ
อืม
เพราะว่างูสิมาจกหัวเรา <laughs> อายุนำ สิมาจกหัวได้ครับ
เจ็ดสิบเอ็ด
ครับเพิ่นเอาอายุมานำ
อ่าเนาะครับผมเนาะก็ให้แกเป็นแนวทางเนาะแม่เนาะเป็นแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลบ่แน่ครับ
ไม่ไม่อะไรอะ บอกไปเจ้าเจ้ามันมีหรือไม่มีก็จะว่าตัวกันเรื่อง
หา บ่บ่ได้ว่าครับผมก็ให้
ว่าความฝัน
บ้านเลข
แค่เป็น
ซื่อๆดอก
ที่เท่าไหร่
แนวทางบ้านเลขที่สองหกแปด ตัวเดียวกันกับของคุณพ่อ
กลับกันเท่านั้นกลับกันตัว
เสี่ยง มันเพียงแต่กลับกัน
อืม
สองหกแปดครับผม
ครับ
อ่ะให้แค่เป็นแนวทางล่ะครับผมเพราะว่าเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเข้ามาหาฮอดในบ้านในเฮือนยกหัวทรายขึ้นกูยกเขาเยอะจังซี่นะ แบบคือคุณแม่เราเฮ็ดนั่นล่ะครับมือซ้ายไปซ้ายมา
ห้าหก เอาลงไปนั่น
ก็ลงเป็นห้าหกครับผมลองตีเป็นห้าหกเนาะแต่บ้านเลขที่นี่สำคัญเด้
เจ้าของพ่อ บางคนมักเล่นเลข
อ๋อแม่บ่ค่อยมักคนบ่มักนี่ล่ะมันมันจะถูก
มาอยู่นี่กี่ปีแล้วสิบสิบสาม สิบสามปีแล้ว
คนไม่ชอบซื้อนี่แหละจะแปลถูกฝันแม่น อ้าวจริงๆนะแม่
อืมอ่ะจับนำ
ไปซื้อเลขแล้วก็เอาเงินซื้อกับข้าว
จับงูจับกระเจ็ดเด้จับกระเจ็ด
เอานี่ละ
อ้าว <laughs>
เอาคุณแม่ยกให้หน่อยแป๊บนึงแม่ถือให้หน่อย เอฟ ซี เขาได้แคปหน้าจอไว้ดู นี่เด้อครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของคุณแม่บุญเลื่อนครับผมมาเจอด้วยเหตุบังเอิญเนาะแต่ก่อนมาหลายครั้งล่ะครับบ่เจอแม่แล้วจักเทื่อ
มาเรื่อย ว่าง
แม่เราว่าเราเป็นคนเล่นนี่ละคนบ่เล่นนี่ละครับผมมักจะฝันแม่นแปลเลขได้ถือ เจ้าที่เจ้าทางครับผมเข้าไปฮอดในบ้านบ้านเลขที่นี่สำคัญเด้อครับผมสองหกแปดงูนี่แปลเป็นห้าหกอายุคุณแม่เจ็ดสิบเอ็ดไผมักลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับผมเนาะเอ้าฝนก็มาแล้วครับผมฝนใหญ่ก็มาแล้วให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมแต่ว่าก่อนจากกันพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นสีผึ้งน้องช้าง ท่านใดเอาไปใส่ขาใส่ขายขายของดีดีครับผมอยากได้เอาไปใส่ขาใส่ขายไปฟังรายละเอียดจากปากผู้ได้ผมว่ามันครับขอบคุณครับคุณแม่บุญเรือนขอบคุณครับ
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใด ไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งฮัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้ว เพิ่นโทรมาบอกพ่อเทือง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพ่อเทืองเอ้ยว่าซั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายกับบริตกดำอ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิบ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่าไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ
อืม
ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถบ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใดก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูมต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูมคือตูมพุ่มก็เลยเอาฝากตูมมาเอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ฝาก ครับ อืม ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อเอามาใส่ลงในหนวดบ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูนนี่นี่มันใบคูน
อืม โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับมื้อนั้น <chuckles> เป็น
เออเออ
เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอิหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบนี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระลงในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำเสียมาเห็ด
ครับ
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิได้ร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันบรรทัดที่ดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์รัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา